สวัสดีจ้าทุกคน ยิ้มนี่บ่แม่นหยังเดะ จักสิเริ่มต้นเว้าจั่งใดก่อน มื้อนี้ชลิสามากับไอ้จอนมาให้หมู่ไอ้จอนเนาะ ซอยยื่นภาษีรายได้ประจำปีเนาะ ชลิสามาฮอดหม่องนี้เนาะ เขาเอิ้น Blacktown บ่ ไกลจากบ้านชลิสาเติบ เติบมากๆ เลย อยู่คนละฟากเนาะ ชลิสาอยู่ฝั่งพู้น ขับรถข้ามฝั่งมาทางนี้เนาะ ไกลคักทุกคน ไกลแบบชนิดที่ว่าคันเฮาบ่ขับรถขึ้นทางด่วนมาน่ะ ชั่วโมงหนึ่งก็บ่ฮอดอะ มันไกลแล้วก็รถมันติดพร้อมแหละ คันเป็นประเทศไทยเฮาก็แป๊บเดียวแหละทุกคน ราวๆ ประมาณ 30 กิโล ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ว่าบ่ไกลเนาะ แต่ว่าอยู่นี่อะ สำหรับอยู่นี่มันไกลทุกคน ไกล แล้วมาฮอดปึ๊บ ไปนั่งอยู่ในผับ ผู้ที่ซอยเฮานะอยู่ในผับ ข้อยเข้าไปนั่งอยู่ประมาณจัก 20 นาทีละ ข้อยเหม็นควันบุหรี่ ยาสูบแหม ปวดหัวเลยบอกว่า ฉันจะมารออยู่รถเด้อ ว่าซั่น ณ ตอนนี้เนาะ เวลาก็ปาเข้าไปที่ 16 นาฬิกาเนาะ หลายกว่า 2 ชั่วโมง ชลิสามานั่งอยู่นี่ ไอ้จอนมาแล้ว
He's gonna do it for me right now.
มาแล้วไอ้จอน
So you want to come or stay?
I'll stay here.
Okay, one second.
ไอ้จอน ตอนแรกว่าสิพากันกลับแล้ว บัดเพิ่นก็เลยมาเอาโทรศัพท์ไป เพิ่นว่าสิเฮ็ด ข้อยว่าข้อยไปจ้างเฮ็ดดีกว่า เพราะว่ามันยุ่งยาก เพราะว่าเฮ็ดแบบคือจั่งเฮาเฮ็ดเองนะทุกคน เฮ็ดเองก็คือเข้าไปในแอปของ เขาเอิ้น government แหม ก็คือของรัฐบาลนั่นแหละ GOV เนาะ Gov เนาะ Gov ข้อยก็ชวนลาวกลับ ลาวพัดย่างกลับคืนไป บัดกลับมาอีกไปเอาโทรศัพท์ ชีวิตของข้อยนี่ ข้อยแค่อยากมานั่งเว้าประมาณว่าชีวิตของข้อยเนาะ ชลิสาเกิดเป็นข้อยนี่เนาะ ข้อยต้องใช้ความอดทนหลายส่ำใด ในทุกๆ เรื่องเนาะทุกคนเนาะ ในทุกๆ เรื่อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องงานเนาะ ข้อยก็ต้องอดทน การใช้ชีวงชีวิตอยู่นี่ข้อยก็อดทนทุกอย่างเลย เว้าแล้วข้อยก็แบบ ข้อยรู้สึกแบบบ่ค่อยแฮปปีปานใดบ่ค่อยมีความสุข ข้อยใช้ความอดทนทุกอย่างน่ะ อันที่มันง่ายๆน่ะถึงมันจะบ่ได้เงินหลายน่ะ อันอาทิเช่น ยื่นภาษีเนี่ยทุกคน ไปจ้างพ่อใหญ่นั่นเฮ็ดให้แค่ประมาณ10นาทีก็รู้เรื่องแล้ว ถึงสิบ่ได้หลัก 3,000 4,000 ข้อยก็แฮปปีกับเงินจำนวนแบบ1,000เหรียญ2,000เหรียญจั่งซี้แหมทุกคน เออ ถึงสิบ่ได้ 3,000 4,000เหรียญคือจั่งหมู่เพิ่นแนะนำข้อยก็บ่เสียใจดอก เพราะว่าหนึ่งคือข้อยบ่อยากมีปัญหาย้อนหลัง คือจั่งหมู่ไอ้จอนบอกนั่นแหละ หมู่อีกคนหนึ่งอะเพิ่นบอกว่า ถ้าเฮ็ดเอาหลายๆนั่นบัดห่ามื้อหนึ่งเขาตรวจสอบกลับคืนมานี่ได้เสียคืนไดนั่นในเมื่อเงินน่ะเราเอาไปใช้ไปกินเบิดแล้วจั่งซี้แหมบัดเขาเรียกคืนจั่งซี้หรือว่าอาจสิแบบเสียค่าปรับจั่งซี้แหมข้อยก็เลย เออ มันก็แม่นความพ่อใหญ่นี่เลาเว้าเนาะอิหยังจั่งซี้แต่ข้อยก็รั้งเลาบ่ได้ดอก เพิ่นถามข้อยอยู่ว่าข้อยสิไปนำเพิ่นบ่ข้อยว่าข้อยบ่ไปเพราะว่าข้อยวินยาสูบ แล้วก็เสียงมันดังอะ ในผับน่ะทุกคนเสียงมันดัง แล้วก็เจ้าก็เว้าข้อยก็เว้ามันก็เบิ่งมวยปล้ำเบิ่งมวยจั่งซี้ข้อยบ่แม่นคนมักแบบนี้คันแนวข้อยมักก็คือหมอลำนั่นน่ะโอ๊ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ข้อยมักหมอลำข้อยมักเต้นหน้าร้านฟีลจั่งซี้บ่แม่นฟีลข้อยดอกข้อยบ่แม่นเป็นเมียฝรั่งเกรด A นะพู้นล่ะคันแม่นเขาว่าเกรด E เกรด F ข้อยก็คงจะเกรดพู้นล่ะข้อยบ่มีโมเมนต์แบบนี้แต่อาหารฝรั่งเนาะข้อยก็บ่กินข้อยกินแต่แฮมเบอร์เกอร์ว่าบ่กินมันสิบาป กับสปาเกตตีล่ะแนวข้อยกิน ที่เหลือข้อยบ่กินข้อยกินแต่ปลาแดก ให้ข้อยเว้าจั่งซี้ซะบัดท่ามานี่เป็น2ชั่วโมงแล้ว มันค่ำทางแหมตอนนี้มันมืดแล้วทุกคน เริ่มมืดแล้วมันเป็นหน้าหนาวเนาะมันมืดเร็ว บัดจั่วสิใช้เวลาเดินทางกลับบ้านอีกข้อยยังบ่ทันได้เฮ็ดแนวกินแนวอยู่ตอนแลง เพื่อที่สิเอาไปบ่ได้กินแลงดอกมื้อนี้ไปกินที่ทำงานมื้ออื่นเนาะตอนเที่ยงข้อยกลับไปข้อยต้องไปหุงหาอาหารอีกล่ะทุกคนข้อยก็ชวนเลากลับแล้วข้อยว่าบ่ต้องกลับไป โทรไปบอกเขาแล้วว่าเราสิกลับแล้วก็คือจบจั่งซี้แหมแต่ว่าผัวข้อยนี่เป็นคนที่แบบว่า เจ้าเข้าใจบ่ขึ้นได้แต่ลงบ่ได้อะเว้ากับคนน่ะ หาทางลงหาทางว่าเออฉันขอตัวเด้อฉันสิไปนู่นนี่นั่นบ่เราต้องเว้าจนเขาขอตัวกลับไป ขอตัวหนีจากไปจากเฮานี่แหม โดยที่เพิ่นบ่เคยขอตัวจากผู้อื่นจั่งซี้แหมนั่นล่ะเออเป็นความที่ข้อยแบบ ข้อยอยากใช้แบบ พลังงานแหน่นิดหนึ่งเนาะทุกคนข้อยรู้สึกว่าข้อยอึดอัดนะ ข้อยอึดอัด ถ้าสิให้ข้อยเฮ็ด คือจั่งแบบว่า ข้อยว่าหั้นแหมหมายความว่า เฮ็ดเอง เราก็เข้าไปแอปนี่เราก็เฮ็ดเองได้ เออบ่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นมาเฮ็ดให้จั่งซี้แหมทุกคน แต่ว่าคันไปจ้างเขาอาจสิได้น้อยก็บ่เป็นหยังอะปลอดภัยในชีวิตของเราจั่งซี้นะประมาณเนาะ บ่แล้วง่าย มันซั่วสิแล้วนี่ประมาณ5 โมงแลง ฮอดเรือนก็ เกือบๆทุ่มหนึ่งพู้นล่ะหรือ6 โมงทุ่มหนึ่งนี่ล่ะประมาณ ข้อยบ่ happy ปานใดเพราะว่าข้อยนั่งท่า ข้อยไปนั่งท่าอยู่ในร้านนำเพิ่นแล้วข้อยวินข้อยเลยมานั่งในรถนี่ เป็น2 ชั่วโมงแล้วทุกคน อยู่ข้างนอกคันมันบ่หนาวน่ะ ข้อยออกไปนั่งแล้วมันหนาวข้อยก็นั่งในรถ ซึ่งข้อยก็บ่เข้าใจ ผัวข้อยคือกัน ว่าเลา อิหยังมื้อนี้เลาก็หงุดหงิดให้ข้อยเบิดมื้อเดะถามหยังก็บ่ได้ ร้ายเป้งๆๆๆ เว้าหยังให้ฟังเลาก็บ่อยากฟัง เลาก็ว่า เฮ้ยจั่งซี้น่ะ อดทนอดทน นู่นนี่นั่นจั่งซี้ แค่ข้อยแบบว่า ข้อยบ่ได้อยากให้เลาเฮ็ดอิหยังให้ข้อยดอก แค่เลานั่งฟังข้อยเว้าแหน่เวลาสิ่งที่ข้อยแบบอยากระบายความในใจแบบว่า ข้อยเจอปัญหาอิหยังก็แล้วแต่อยู่ใน ที่ทำงานน่ะกลับมาบ้านน่ะซี้ข้อยเว้านำไผบ่ได้ข้อยบ่มีหมู่จั่งซี้ข้อยก็อยากเว้าให้เลาฟังจั่งซี้แหม แต่กี้น่ะบ่แม่นบางครั้งแต่กี้ก็อยากได้คำแนะนำอยู่ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้อยากได้คำแนะนำแค่อยากให้เลาได้นั่งฟังเนาะ เลาก็ฟังข้อยบ่ได้ เลาก็มองข้อยไปว่า ไปเฮ็ดงานหม้องใดก็มีแต่ปัญหาก็มีแต่ปัญหา เกือบ4 ปีที่มาอยู่นี่เปลี่ยนงานพอ10ใกล้สิพอ10โรงงานแล้ว ในบริบทที่เราได้เป็นพนักงานประจำนะทุกคน ข้อยรับประกันได้เลยว่าข้อยบ่เปลี่ยนงานข้อยสิเฮ็ดงานเดียวนี้ไปตลอดเลย แต่ว่าบริบทของข้อยข้อยเป็นแค่ลูกจ้างรายวัน มีเขาก็เอิ้นมีงานเขาก็เอิ้นเราโทรเอิ้น ถ้าบ่มี เขาก็บ่เอิ้น บัดนี้คันมันมีทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเขาก็ให้เราไปทุกมื้อ คันมื้อหนึ่งมันบ่มี ก็คือบ่ได้ไปโรงงานนั้นอีกเลยเดะเออ คือจั่งโรงงานเก่าที่เฮ็ดอั่นปั๊มน้ำนั่นล่ะ เกือบ2 เดือนนะ เขาโทรมาเอิ้นข้อยข้อยบ่กลับไปบัดเอเจนซีนี่ก็บ่ดี ให้ข้อยเฝ้ารอ สมมุติให้ฟังเนาะให้มองเห็นภาพเลย อันผัวซัวส่ำใด ไปมีเมียน้อย ไปติดคุก ไปอิหยังก็แล้วแต่ ข่อยผู้เป็นเมียนี่ต้องนั่งคอยผู้ชายคนนี้คนเดียวอะ เอเจนซี่เฮ็ดจั่งซี้กับข่อยบ่ยอมหางานโรงงานใหม่ให้ข่อย ให้ข่อยรอโรงงานเก่า รอจนกว่าเขาสิโทรมาเอิ้นจั่งซี้แหมในระหว่างที่เขาบ่ทันน่ะโทรเอิ้นข่อยจั่งซี้หางานใหม่ให้ข่อยก่อนได้บ่ คันมี คันอยากให้ข่อยกลับไปหม้องเก่าก็จั่งให้ข่อยกลับไปจั่งซี้แหม เป็นแบบนี้อยู่สี่เทื่อบ่ยอมหางานใหม่ให้ข่อยเลย แล้วคนมันก็ต้องกินต้องใช้แม่นบ่ มันก็ต้องดิ้นรนหางานใหม่ พอมื้อหนึ่งเราได้งานใหม่แล้ว มันมั่นคงกว่าหม้องเก่าอะ เราก็สิอยากกลับไปอยู่บ่เราก็บ่อยากกลับไปแม่นบ่ล่ะ ประเด็น นั่นล่ะข่อยก็เลย เว้าให้ผัวข่อยฟังว่า มันเป็นจั่งซี้นะโรงงานใหม่นี่ก็ รู้สึกว่าฉันโดนเอาเปรียบนะ ฉันเมื่อยมากๆเลยร่างฉันแทบสิพังแล้ว คืออายุมันหลายขึ้นเนาะทุกคนเนาะ มันก็บ่คือตอนที่เจ้าของหนุ่มน้อยอยู่เนาะ มันก็เลยเลข4มาแล้วแหมมาหลายปีแล้วเลข4สิเข้าหาเลข5แล้ว จั่งซี้นะ ข่อยก็เลย อยากเว้าให้ผัวข่อยนี่เข้าใจข่อยแหน่ ก็ช่วยข่อยประมาณว่าช่วยข่อยหางานแหน่คันเวลาที่ข่อยถามว่า งานนี้อันหม้องนี้มันอยู่ไสไกลบ้านเราบ่คำนี้แปลว่าจั่งใด ก็แค่ ตอบข่อยแหมบ่แม่นว่า อย่ามาหงุดหงิดใส่ข่อยแบบ อย่ามาถามดู๋หลาย มันบ่จั่งซี้ดอกมันบ่จั่งซั้นดอก อยู่หม้องนี้ก็ดีอยู่แล้วเป็นหยังจั่งอยากเปลี่ยนงานใหม่จั่งซี้คันมันดีมันบ่มีผู้ใดอยากเปลี่ยนงานใหม่ดอกถูกบ่คือจั่งผัวนั่นล่ะคือจั่งเมียนั่นล่ะ คันผัวเราดีเราก็บ่ได้อยากปะผัวไปเอาผัวใหม่ถูกบ่คันเมียเราดีจั่งซี้เราก็บ่อยากปะเมียเราไปหาเมียใหม่จั่งซี้แหมทุกคนมันบ่มีผู้ใดอยากเป็นแบบนั้นหรอกดอกแม่นบ่ล่ะ ก็เข้าใจข่อยแหน่หั้นแหม ข่อยต้องใช้พลังงานใน แบบกดความรู้สึกเสียใจนี่ทุกคน พอมันฮึกขึ้นมาน้ำตามันสิย้อยข่อยก็กดมันลงไปกดความรู้สึกนี้ลงไปตลอดน่ะ คนคนหนึ่งมันสิเฮ็ดได้ ถึง มื้อใดกันแท้น่ะแหมกดความรู้สึกอยู่แบบนี้อยู่ตลอดเวลาจั่งซี้แหม ข่อยก็อยากรู้แค่นั้นเลย ข่อยเมื่อย ข่อยก็เลยอยาก อัดคลิปเว้าซื่อๆเนาะระบายความในใจนี่ล่ะ ของเจ้าของนี่แหม ข่อยเมื่อยแฮง ข่อยอดทนคักอดทนแน่ แต่ว่าข่อยก็บ่ยอมถอยดอกข่อยก็ยังสิสู้ต่ออยู่ข่อยบ่ยอมถอยดอกเพราะว่าหยัง ข่อยมาไกล ข่อยเดิมพันสูงข่อยเดิมพัน กับเส้นทางเส้นนี้สูง ถ้ามื้อใดที่ข่อยบรรลุ จุดประสงค์ข่อย ข่อยรับประกันได้เลยว่าข่อยบ่นั่งอยู่ตรงนี้แน่นอน ความอดทนของคนมันก็ต้องมีขีดเนาะ ข่อยวางเป้าหมายของข่อยไว้แล้วคันข่อยได้ฮอดเป้าหมายนั้น ข่อยก็จะไปจากตรงนี้แหละทุกคน ข่อยเมื่อย